อันนี้เขาก็จะขึ้นขึ้นวัดเขาบัณฑิตบ่ของเขาหยังก็
เขาเขาบันไดอิฐ
คือเกจิ
เขาบัณฑิต
วัดเขาบันไดอิฐ
เออเขาเขาหินนะพี่น้อง
เนี่ยลิง ลิงลิงเต็มแล้วนะ
เขาหิน
ลิงลิง
อันนี้ทาง
ลิง
เอ้ยกะสี่แต่หาหมูไว้อะ ว่าจะทายให้พี่น้องเบิ่งว่าอันทางขึ้นน่ะนะ ทางขึ้นมันหาผู้เขาเจ้าอยากมาเที่ยวเนาะ
เดี๋ยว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 จะจะมานั่งข้างหน้าได้สิ
เอ้ยบ่เป็นหยังดอก นั่งข้างหลังก็ทายแต่เนี่ยพี่น้องก็มักบรรยากาศแบบ อันรู้เรื่องแน่บ่รู้เรื่องคือกัน รู้รู้เรื่องหลายเขาเจ้าก็บ่มักดอก
จอดในบ้านเลย นี่บ่อ่า
มันมีหม่องเพิ่นให้จอดเออให้จอดเขาก็เสียบเขารถพี่
นี่นะ
คนก็ค่อยหลายขนาดมื้อนี้วันพระ
แต่ว่าก็ดีคือกันล่ะคนบ่หลาย
มันเศร้าซื่อๆเนาะ
เออแม่นอยู่เพิ่นให้จอดบ่ล่ะเคยบีบแต่แต๊ดๆเขาต้องเขาต้องใส่ปิดผ้าปิดปากบ่
บ่ต้องหรอก
ใส่บ่ใส่อยู่ดิล่ะ ในที่สาธารณะมันต้องใส่ อืมขอใส่หน้ากากหน่อยพี่น้อง อาจจะกระดุกกระดิกหน่อยเด้อ เออโทษ เออ มาหอดแล้วครับ วัดเขาบัณฑิตเนาะเขาสิไป
บันไดอิฐ
เออเขาบันไดอิฐเนาะ เขาหินเขาอิฐเนี่ยเลยอันนี้ทางลงมันบ่ อันนี้ทางลงพี่น้องเมื่อกี้เขาขึ้นทางนั้นเนาะ ขึ้นทางนั้น อันนี้ก็จะมีพอเขาขึ้นมาแล้วพี่น้องก็จะมี หมองจอดรถเนาะหมองจอดรถก็กว้างขวางเลยครับวัด ซึ่งมามาแต่เช้ามื้อนี้มาแต่เช้า มาแต่เช้าแต่ว่าคนยังสิบ่หลายเนาะพอสวยๆจังหน่อยคนสิหลาย ก็จะมีอาคารตึกเนาะตึกแล้วก็จะมี อ่า ตรงนั้น ตรงนั้นผมไม่แน่ใจนะเป็นเมมอันนี้แท่งน้ำ อันนี้ก็จะเป็น ทางขึ้นไปไหว้พระเนาะอ๋อนี่ เขาเจ้ามีกฎและวิธีพี่น้องเวลาเขามามามาเที่ยวนะบ่อยากให้ลิงมามาเพ่นพ่านนะเขาเจ้าก็สิมีอันอันนี้นะ อันนี้น่าจะน่าจะมีค่าบริการนะ อีแข จระเข้ครับ ป้องกันบ่ให้มัน อันนี้อันนี้อันนี้เขาเจ้าเคล็ดลับมันบ่นี่ เคล็ดลับเนาะเอาอีแขมาวาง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 ป้องกันลิงมามามาปีนรถเนาะ มันย่านมีหมาพร้อม หมามันก็จะมาเผา
หมาบ่ย่าน
หมามาย่านออกสงสัยหมาสิย่านลิงมามากกว่า อันนี้ก็จะเป็น เขาเจ้าเก็บค่าเท่าไหร่ก่อนเมื่อกี้นี่ยี่สิบบาทบ่
ค่าจะรถยี่สิบ
อ๋อกับอีแขนำบ่
ใช่ค่ะที่เฉยเขาว่างเหรอที่
อ๋อ
ปัน
อ๋อนะครับ พญาตามันสี่ป่ะวัดเขาบัณฑิตเนาะ บันไดอิฐโอ้ว้าวบ่ถึงจักเทือ ขออภัยครับ
หลวงพ่อแดงเกจิเกจิ
เจจิ
รุ่นสงครามโลกอินสงครามสงครามอินโดสงครามอินโด
สงครามโลก สงครามอินโดเนาะ
เออสงครามอินโด
อ่าอันนี้อันนี้ผู้ผู้ผู้เซียนพระครับอันนี้ผู้เซียนพระ
อันนี้ลูกลูกเกิดลูกเกิด
เออโอเค
ลูกเกิดเพชรบุรี
เออคนเพชรบุรีครับ
เออ
พญายตายน้ำหนากล่องมือนี้ครับ
เพชรบุรีแต่ว่าเล่านะครับ
เออจังหวะ
พี่จิ๋ว เขาทำจิ้งจกนึกว่าตัวอะไรตัวอะไรเขาทำจิ้งจก
อ๋อ
นี่ไง ไม่ใช่ทำมีต้นไม้แล้วก็มีจิ้งจกด้วย
ก็ ก็มีศาลาต่างๆครับพี่น้อง หลวงพ่อแดง หลวงพ่อเจริญ อ๋ออันนี้คุณแม่คุณแม่แนะนำว่า ให้เรา
มีเขตวะ
ฮะ
มีเขตตันมั้ย
มี
ทำบุญ
เอ่อคุณขาคุณจะรับดอกไม้แล้วนะคะ
ทำบุญ
แล้วคุณจะรับผ้าไตรนะคะ ไปถวายแก่หลวงปู่แดงได้นะคะร้อยหนึ่งสังฆทานก็ร้อยหนึ่งค่ะ
อ๋อ
ไม่รับก็ได้ค่ะ
อ๋อ
เอาพวงมาลัยไหนครับ
เอา
โอ้มีสูตรด้วย
เอาพวงมาลัยเท่าไหร่เนาะ
เออแล้วแต่ค่ะแล้วแต่ค่ะ
อ่านี่นี่นี่
เอาเอาผ้าไตรชุดหนึ่ง
อ่าโอเค อันนี้ค่ะผ้าไตรใส่นี้ อันนี้นะคะเนี่ย
สาธุอ๋อน้ำกันลง
เคยพูดไปให้ทั้งหมดนะคะ
อ่าน้ำเอานี่นี่ดอกไม้นี่ดอกไม้เอา
แล้วก็ต่างคนต่างอธิษฐาน
เอาดอกไม้เอาดอกไม้เอาดอกไม้ อีกนะเออเอาเอาครบคนเลย
อันนี้รวมกันเลย
เอาให้ครบคนเลยนะ
อ่าค่ะรวมหมดเลยค่ะ
ไม่ทั้งผ้าไตรทั้งดอกไม้ใส่นี่หมดเลย
อ่าอ่าใส่นี่หมดเลยค่ะ
อ่าใส่ใส่ในนี้หมด
อ่ะจบจบจบ
อ่าจบก่อนนะ
อ่ะ ยกให้ทุกคน
อนุโมทนาสาธุครับบุญกุศลนี้ร่วมกันทั้งหมดเลยครับ
สาธุ
สาธุ
เอ่อขอให้ทั้งห้าจงประสบแต่ความสุขความเจริญนะคะ
สาธุ
สาธุครับ
เนี่ยแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยพูดให้หมดเลย แล้วก็ต่างคนก็
อ๋อจะมี
นั่น
คำอนุโมทนานะตั้งนะโมสามจบนะครับ
อ่าค่ะอ่าใช่ค่ะใช่ใช่
ป่ะ มากันห้าคนครับวันนี้
ค่ะ
อ่ะ
มาทางนี้ค่ะ
จับหน่อย
เอา สาธุ
อ่า
อืมจบไปก่อน
อ่าไปเลย
อ่ะจบน้ำกันครับพี่น้อง จะได้บุญน้ำกันเนาะ
ขอให้ได้บุญกุศลพร้อมกันด้วยกันนะคะ
ครับสาธุครับ ป่ะ อันนี้เป็นทางขึ้นเนาะ ทางเข้าไปกราบหลวงพ่อ
ไปพี่น้อง
หลวงพ่อหลวงพ่ออย่างก็หลวงพ่อ
หลวงพ่อแดงหลวงพ่อแดง
หลวงพ่อแดงเนาะ
อืม
ขออภัยพี่น้องอาจสิ ลืมไปเนี่ยสมองไม่ค่อยดีครับพี่น้อง
อืม
อืม
เมียตบดูหลาย
ไม่แม่นดอก <laughs> เออมันอย่างน้ำปากน้ำทองนี่แหละคนเฮานี่ก็เลย คิดแต่แนวสิหา ให้เจ้าของอยู่รอดไปมือๆพี่น้องเอ้ย เฮ็ดงานกับพ่อจะได้เงินครับ แต่ว่าบ่เฮ็ดแฮงบ่มีเงินครับ
แรกนะจริงๆเหรอนี่
ข้างบนมันเป็นอาคารเนาะ เป็นคล้ายๆกุฏิแต่ว่าเป็นใหญ่ๆครับใหญ่ๆเป็นทรง ทรงไทยโบราณ สวยงามมากเนาะ
คือทำได้
สวยนะ
พี่ถ่ายรูปได้ไหมครับ
ได้ได้ได้
ได้นะขออนุญาตนะพี่นะ
ใครมีตังค์ให้ผมแลกพันไหม
ไม่มีอะพี่เหมือนกันพี่ลงไป ตรงแม่ชีได้ปะ
เมื่อกี้ถามแม่ชีแม่ชีบอกให้มือถามคนเสื้อลาย
ไม่มีใช่ไหม โต๊ะพระอ๋อพี่ลองลองไปติดต่อดูเนาะมีมัคคทายกอยู่ เป็นวัดที่สวยงามมากครับ ผมจะถ่ายไปก่อนนะ เดี๋ยวให้พี่ๆเขาไหว้พระก่อนเดี๋ยวผมไปไหว้ที่หลัง เดี๋ยวขอถ่าย ถ่ายวิดีโอก่อน ถ่ายคลิปก่อนนะ นี่ก็จะเป็นหลวงพ่อปากแดง เอ้ยไม่ใช่โทษทีหลวงพ่อแดง ผมพูดผิดอยู่เรื่อยครับขออภัยครับ อันนี้ก็จะมี ญาติญาติญาติโยมมา กราบไหว้ขอพรนะครับ เป็นเป็น เป็นวัดที่เป็นไม้ครับโครงไม้ ดูแล้วสวยงามเป็นทรงไทยของทางเพชรบุรีครับทางเพชรบุรีจะ ซึ่งซึ่งทางเพชรบุรีนี้จะ เป็นทรงไม้ที่สวยอยู่แล้ว นะครับ นั้นจะมีพระพระอาจารย์นั่งอยู่ข้างในเนาะ แต่เราจะไหว้พระก่อน ไหว้พระ หลวงพ่อแดงก่อน อันนี้ก็จะเป็น เนี่ยผมจะตั้งก่อนพี่น้อง ตั้งกล้องก่อน นิดหนึ่ง จะเอียงนิดนึงกล้องขาไม่ค่อยสูงครับโทษที
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยัง ภันเต สีวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สีวารานิ ปัณหาตุ อัมหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ภิกขุทั้งหลาย ข้าแต่พระไตรจีวร หลวงพ่อแดง
หลวงพ่อแดง
และความสงบนี้
และความ
เพื่อความสุข
ความ
ขอความเจริญ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ถ่ายรูปถ่ายให้ สวยเลย เนี่ยเขาจะถ่ายรูปให้ให้น้องมาถ่ายให้ เดี๋ยวเดี๋ยวเกิดถ่ายเนาะ น้องน้องรบรบกวนถ่าย มามา
ถ่ายหมดถ่ายหมดเลย
ให้เข้ามาถ่ายรูป
กล้องสวยงาม
เออ ไอ้ของเจ้าก็ได้
หลายกล่อง
รบกวนน้องหน่อย พี่รบ ถ่าย ในกล่อง เดี๋ยวหลวงพ่อนะครับ ขอบคุณครับ
โอเคโอเคได้ได้
ถ่ายว่ากล่องให้เราถ่าย ถ่ายเป็นแบบนี้มันเป็นถ่ายคู่กันได้นะ เดี๋ยวผม
นี่ที่ถ่าย
ขอต่ออีกหน่อยหนึงครับถ่าย มากับ มากับครูภรรยาเพิ่นเนาะ ครับ เดี๋ยวครับ หนึ่งสอง จะได้เห็นหมดเนาะ ครับพี่น้องเขากันเลยกราบไหว้ขอพรเนาะหลวงพ่อแดง วัดเพชรบุรี วัดบันได บันไดอิฐ ผมลืมแต่วัดอยู่เลยครับพี่น้อง เป็นวัดที่สวยงามครับหลวงพ่อ เกจิอาจารย์ดังทางเพชรบุรีเนาะ คุณลางคนก็อยาก เสี่ยงเสี่ยงโศก เสี่ยงโศกอยู่อ่า เดี๋ยวมาถ่ายรูปกันเนาะเดี๋ยวผมขอตัวขอตัวไปถ่าย แต่มีญาติโยมมากราบไหว้เนาะ อ๋อมันอยากให้ถ่ายน้ำอีกบัดนี้เอา ถ่ายก็ถ่ายสั่น เดี๋ยวเดี๋ยวนะแต่ว่าผมไม่ได้เอาไปออก ขออนุญาต โอเค ฟังหน่อยเนาะ
ใช่ใช่
หลังเป็นไง
อันนี้เพิ่มเติมครับพี่น้อง ข้างในจะเป็น โลงบรรจุเนาะ สรีระสรีระร่างของหลวงปู่ปู่แดง อยู่ข้างในครับ กะ เพื่อนอาจจะเก็บไว้หลายปีแล้วเนาะ เพิ่นเพิ่นเก็บไว้ดุนไปเลยพ่อใหญ่ตา
หลายปีแล้ว เป็น
สรี
หลายปี ก็เสียไป
หลวงพ่อแดง
สองสี่สองสี่หนึ่งเจ็ดประมาณหนึ่งเจ็ดหนึ่งหก
รัด อ๋อ เนาะก็หลายปีแล้วเนาะ นี่ก็จะเป็น เครื่องอัฐบริขาร หลวงพ่อ หรือภาชนะ ต่างๆ แต่ว่าบ่เห็นมีป้ายติดเนาะ ผมไม่แน่ใจว่าเป็น น้องห้องน้ำห้องน้ำตรงนี้เข้าได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
ครับขอบคุณครับ เดี๋ยวขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึง นี่พี่น้องเบิ่งทั้ง มาคนถามนะครับ เบิ่งพระอยู่บ่
เบิ่งแล้ว
เบิ่งแล้วเนาะ
อืม
แต่ว่ามีแล้วแม่นบ่
มีแล้ว
น่ะเห็นบ่ครับเซียนพระแท้ๆเนาะ ก็จะมี มีเหรียญเนาะเหรียญพระอาจารย์เนาะ เหรียญพระครูบาอาจารย์ต่างๆเนาะในตู้เขาก็เบิ่งเบิ่งศึกษาเบิ่งผู้ใดมักทางนี้เนาะ แต่ว่าก็มักหมดแหละครับศรัทธาหมดแหละ อันนี้เป็นรูปรูปตรงหลวงพ่อแดงเนาะ
อืมแสดง
หลวงพ่อแดงรูปเหมือน
รุ่นสุดท้ายรุ่นสุดท้าย
อ่า
รุ่นสุดท้ายรุ่นสุดท้ายพศสิบเจ็ด
อืม พศสิบเจ็ดเนาะ อืม เมื่อนี้เอามากับเซียนพระครับเซียนพระอธิบายให้ฟังครับ เออ ก็ พอรู้เรื่องนำกันอยู่
พอรู้มีอะไร
อืมเป็นวัดที่ชอบอ่ะ แล้วข้างข้างบนก็สิเป็นเนาะอันนี้จะเป็นบันไดครับบันไดขึ้นข้างบนเนาะ ข้างบนนี่จะเป็น
เป็นสั่น
เป็นชั้นของต่างแต่ว่าเขาเขาเพิ่นให้ขึ้นบ่เนาะ
บ่
บ่ได้ให้ขึ้นเนาะ เดี๋ยวมันก็บ่ น่าสิโดนแล้วมันยังบ่มีคนขึ้นเนาะ ข้างบนโอ้แต่ว่า
เป็นเป็นหม้องที่อยู่พระ
น่าน่าจะเป็นกุฏิพระเนาะกุฏิพระ
อ่า
ข้างบนก็จะเป็นกุฏิพระครับก็จะเป็นห้องเป็นห้องเป็นห้องครับพระส่วนมากมัน บ่แม่นทางบ้านทางอีสานทางอีสานจะเป็นกุฏิ องค์ละหลังองค์ละหลังไปนะอันนี้จะเป็นห้องเป็นห้องพระไปครับ ห้องพระไป สวยงามครับเป็นวัดที่ เป็นวัดเก่าเก่าแก่ ที่สวยงาม เนาะ ถ้าเป็นบ้านเฮานี่ ก็สุดยอดครับ เนาะ นี่ก็ยังมี ถ่ายรูปได้ครับ ถ่ายรูปได้เนาะแต่ เพิ่นดีครับดีต้อนรับดี ทางวัดเนาะ แล้วก็จะมีขอโอกาส ขออนุญาตถ่ายนะครับเนาะ ถ่าย อันนี้เราก็ยังบ่เข้าไปในบริเวณที่อาจจะเป็นห่วงห้ามเนาะ แค่แค่ถ่ายใส่แค่นี้ไป อันนี้บ่มีคนอยู่ครับผมก็เลยบ่กล้าเข้าไปข้างในเนาะ ถ่ายภายนอกให้พี่น้องได้เบิ่งกัน วัดหลวงพ่อแดงครับ เพชรบุรีเนาะ หรือมีรูป หลวงพ่อ ปิดทองได้ครับ มีรูป หุ่นขี้ผึ้งหลวงพ่อจะมีสรีระสรีระของหลวงพ่ออยู่ในโลงเนาะ ญาติโยมเขาจะมาบางคนก็ทำสมาธิกันครับ อันนี้เขาบ่เข้าไปใกล้เนาะ อาจจะ มันมีบริเวณรอบนอกครับ ที่เป็น จะเป็นสถานที่ของโบสถ์หรือว่า สถานที่ต่างๆเนาะอันนี้ ทีมงานเรา นั่งนั่งนั่งโทรศัพท์อยู่ นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ รู้สึกว่าคุณกระต่ายทองน่ะชอบครับชอบ ไม่ยังล่ะ
สติกเกอร์อ่าสติกเกอร์
เอาสติกเกอร์บ่ อ๋อ สิไปติดหน้ารถให้ลูกชาย
บ่ไอ้กับ
เอ่อให้รถรถเจ้าของ
อืมรถพูม่านี่ล่ะ
อ๋อ อ๋อ
สามสิบสามสิบบาท
เท่าไหร่ล่ะ อ๋อ ไป
เดี๋ยวลงไป
ครับผม
ก็นี้ พระครูบาอาจารย์เนาะมารอรับ รับเครื่องสังฆทานเนาะตรงนี้เนาะจุดนี้เนาะญาติโยมมาเฮ็ดสังฆทานตรงนี้ได้ครับ ก็จะมีก็จะมีผ้าไตรเนาะผ้าไตรดอกไม้อยู่ครับทางขึ้นที่เขา พ้อกับแม่ชีเมื่อกี้นี่เนาะ ก็ถือว่าเป็นวัดที่มี ขั้นตอนมีหลักเกณฑ์ในการที่ว่าบริการญาติโยม
เป็นวัด เกจิเก่า
เออพระเจดีย์เก่า
เป็นเกจิที่ดังในประเทศในจังหวัดเพชรบุรี
เออในเพชรอ่า สะอาดดีอะผมว่า
ในสมัยเพิ่นทำอินโดจีนแล้วดัง
เออ
ทหารไปแล้วมีประสบการณ์
อ๋อ อืม เมื่อกี้ผมลืมถ่ายนี่ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเมื่อกี้ผมถ่ายแค่ เอ่อ อ่ารูปรูปปั้นนะปิดทองนิมิตนะครับปิดทองนะของคนอยากปิดทองเนาะหลวงพ่อแดง รับได้ห้ามสรงน้ำเนาะก็คือว่ารูปปั้นห้ามสรงน้ำมันจะมี ยันข้างหลังครับ รูปภาพยันข้างหลังหลวงพ่อเนาะสมัย สมัยตั้งแต่เพิ่นมีชีวิตอยู่เนาะ ลงยัน อ่ะกระทายทองยังสนใจอยากเสี่ยงโชคครับ มักเสี่ยงโชคเสี่ยง อันนี้ก็มาได้ครับพี่น้อง ขอพร
พี่น้อง พี่น้องเอาโชคเอาลาภนะพี่น้อง
อ่าเบิ่งเอานำกันพี่น้องตัวใดผมบ่ฮู้นะ
อืม
อืมอ่า
เห็นบ่ครับพี่น้อง
อ่าอืม มันมานำกันพี่น้อง
เออมันมาน้ำกันนะครับ
อ่าครับเดี๋ยวเราจะได้กลับมาวัดนี้อีกครับ